ก็โอเคครับ สวัสดีครับในช่อง สะเจนฟี่ CHANNEL วันนี้เราจะมาทำการคือ มันเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะเข้าหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ผมเริ่มจะ ตายนะครับ ก็เลยวันนี้ผมจะมาทำการคือเขาเรียกว่า ให้ เป็นระบบ น้ำนะครับ ให้มันช่วยให้ต้นไม้ไม่ตายนะครับผม แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ จะมีอุปกรณ์ขวดน้ำนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วก็ มีเสียมนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กแหลมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้นะครับที่เราทำไปแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเอาขวดน้ำเจาะรูนะครับ ตรงกลางครับ แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เราก็จะทิ่มไว้เนี่ยครับ เพื่อว่าไม่ให้ต้นไม้มัน เฉาตายนะครับ เมื่อ ช่วงหน้าแล้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แค่เจาะรูน้ำใส่ มันก็จะใช้ช่วยได้หลายวันนะครับ ก่อนน้ำจะหมดขวด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ